สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้เราไปดูแนวทางเลขเด็ดของคุณไก่เจ้าพายุงวดประจำวันที่ 17 มกราคม ปี 2566 โดยไก่เจ้าพายุกูรูหวยชื่อดังขึ้นชื่อเรื่องความแม่นจนเป็นกระแสถูกพูดถึงกันอย่างมากในวงการหวยและก็นักเสี่ยงโชค โดยหวยรัฐบาลงวดนี้คุณไก่เจ้าพายุได้ปล่อยออกมาช้าที่สุดแต่แนวทางที่วิเคราะห์ออกมานั้นกลับมีความน่าสนใจไม่แพ้เจ้าอื่นๆเลยครับเราไปดูกันว่าแนวทางรัฐบาลไทยชุดเต็มไก่เจ้าพายุมีเลขอะไรกันบ้างวิ่งบนได้แก่หมายเลข 6 และก็หมายเลข 5 ครับส่วนวิ่งล่างได้แก่หมายเลข 1 เลข 3 ตัวได้แก่หมายเลข 6 5 1 6 5 1 ส่วนเลข 2 ตัวได้แก่หมายเลข 9 1 9 1 8 1 8 1 1 5 1 5 1 6 1 6 6 5 6 5 8 5 8 5 และก็หมายเลข 8 3 8 3 หากถูกใจเลขไหนรีบจับจองกันไว้ได้เลยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดเลขเด็ดๆจากช่องของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ